เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
สำหรับท่านที่ต้องการปลูกไม้ด่างให้เป็นพืชธุรกิจเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ห้ามพลาดค่ะ
อย่างการเพาะพันธุ์มันจะมีเป็นไข่กับเป็นหนองมันขึ้นมาครับมันจะขึ้นมาเงี้ยคือหน่อนี่มันเกิดจากไข่หรือเกิดจากการที่มันขึ้นมาแขนงข้างมันนะฮะเราก็สามารถแยกได้มีสักสามใบเราก็สามารถจะขยายแยกได้ครับ โดยการขุดขยายแล้วก็ดึงขึ้นมาครับอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็ไปชำไปอบได้แล้วก็จะไปใส่กระถางเล็กแล้วก็อบอบนี่คือการที่จะใช้ถุงอบแล้วก็ปิดถุงเลยสองอาทิตย์ไม่ต้องไปทำอะไรก็เลยฮะถ้าเป็นไม้ด่างยืนต้นเนี่ยก็จะขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดคือใช้ต้นเขียวเป็นต้นตอแล้วก็ตัดแล้วก็เอาต้นด่างมาแล้วก็มาเสียบ ไม้ด่างเนี่ยจะไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่นะจะมีก็เฉพาะเพลี้ยไฟลายแดงจะมาถ้าปลูกรวมๆกันเนี่ยมันจะพามาหาพวกนี้ คือไม้ด่างเนี่ยเราต้องไม่ให้ ไนโตรเจนเยอะถ้าให้ปุ๋ยเยอะไนโตรเจนเยอะเนี่ยเขาจะเขียวใช้ปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้าธรรมดาครับสามเดือนครั้งหกเดือนครั้ง
สัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆกับเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก